สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ เปลี่ยนเสาอากาศไทเทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสาไทเทบล็อกกลางนะครับผม ก็ผมซื้อมาในราคาแปดสิบบาทนะครับ รวมส่งนะครับ ซื้อมาจากในเพจเพจหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับรถที่ใช้ติดตั้งก็จะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ เช่นเคยนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่เขาแถมมาในกล่องนะครับ ตรงนี้ก็คือผม ซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ ไม่ได้ใส่นะครับ ก็วันนี้ก็จะถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่ผมยังเหลืออยู่นะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ เสาอากาศแล้วก็น็อตนะครับ
ไม่เอาจุกใจวัด
เกลียวน็อตนะครับขันล็อกนะครับ ปกติแล้วเขาให้มาสามตัวนะครับสามขนาด ก็เพื่อนๆที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็ สามารถ เลือกใช้ได้นะครับผมเพราะว่ารถบางรุ่นมันครับเกลียว ขนาดของเสาอากาศตรงนี้นะครับ มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม ซึ่ง ของผมนะครับก็จะเหลือแค่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ สำหรับขั้นตอนประกอบก็ง่ายๆนะครับ เราก็แค่ ใช้น็อตนะครับ ที่มัน อ พอดีกับตัวเสาอากาศ ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปลองหมุนเทียบดูแล้วนะครับ เราก็ มาประกอบตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้สะดวก ในการประกอบข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่ยางรองตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ มาดู ตัวตรงรูเสาอากาศ รูเดิมนะครับ ก็จะมีน็อตเหมือนน็อตเกลียวตัวเมียนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ หมุนเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางรองนะครับ กันกระแทกเฉยๆนะครับ ก็ใส่ ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูออกมาสวยนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางช่องของ เยอร์ chanal ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ